สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ
สองหมอจอทุกเรื่อง
สองหมอจอทุกเรื่อง วันนี้เราสองคนจะมาพากันจ้อในเรื่องอะไร ไปติดตามชมกันในคลิปเลยค่ะ
ไปกันเล
ไป
ย เป็นอะไรจุ๋ม
คือหนู คือหนูกำลังเครียดอยู่อะพี่แนน
เครียดเรื่องอะไรคะ
คือช่วงเนี้ยค่ะพี่แนนลูกค้าจุ๋มอะเจอกุ้งลอกนิ่มอะ
อืม
เยอะแล้วก็บ่อยมากเลยพี่แนนจนจุ๋มแบบไม่รู้จะจับต้นชนปลายปัญหายังไงหนูก็เลยกำลังมานั่งไล่เหตุการณ์อยู่นี่แหละค่ะว่าอะไรบ้างที่ทำให้ลอกนิ่มเฮ้ยแต่เจอพี่แนนก็ดีเลยพี่แนน
อ๋อ ถ้างั้นเรามาไล่ไล่ลำดับเหตุการณ์กันก่อนแล้วกันเนาะว่า
อืม
แห่งแห่งปัจจัยของภาวะลอกนิ่มเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ได้ค่ะพี่แนน
เออเหตุที่ผิดปกติในลูกค้าเนี่ยเท่าที่จุ๋มได้ข้อมูลมาเนี่ยค่ะมันมีประเด็นอะไรบ้าง
อืม ค่ะ จริงๆของจุ๋มอะค่ะพี่แนนมันเป็นเขตน้ำจืดอะ
อืม
ส่วนใหญ่ความเค็มก็สองสามไม่เกินห้า
ค่ะ
ซะส่วนมากก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยด้านความเค็มของน้ำเป็นหลัก
ค่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่เจอไงพี่แนน
อืม
อืมก็เลยกำลังนั่งคิดอยู่ว่าแล้วทำไมถึงลอกนิ่มเราจะช่วยลูกค้าแก้ไขปัญหาได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ถ้างั้นเรามาไล่กันเลยค่ะว่า
ได้
ปัญหาลอกนิ่มเนาะถ้าเราแบ่งเป็นสอง part ที่อาจจะเกิดขึ้นในการเลี้ยงกุ้งคือเขตพื้นที่น้ำจืดคือตั้งแต่สองจนถึงห้า พี พี ที
ค่ะ
ไปจนถึงกุ้งที่มีการเลี้ยงในพื้นที่ความเค็มก็คือตั้งแต่สิบห้า พี พี ที ไปจนถึงสามสิบ พี พี ที หรือมากกว่านั้นนะคะ
อืม
ซึ่งถ้ามุมมองใน part น้ำจืดเนี่ยประเด็นที่มันจะส่งผลให้เกิดภาวะลอกนิ่มได้เนี่ยหลักๆเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องของปริมาณแร่ธาตุในน้ำที่ไม่เพียงพอ
ค่ะ
แล้วที่ว่ามันไม่เพียงพอเนี่ยมันสามารถโยงสาเหตุเนี่ยไปได้อีกกี่แขนงหนึ่งก็คือเรื่องของ อ่า Biomass หรือว่าอัตราการปล่อยของลูกค้าเนี่ยค่ะว่า
อืม
อ่า เขาปล่อยประมาณกี่ตัวต่อไร่ และมีการ
อืม
manage Biomass เนี่ยตลอดการเลี้ยงเนี่ยแบบไหนบ้าง ซึ่งถ้า
อืม
ถ้าจากเป็นเคสที่ได้เห็นเคสมาเนี่ยค่ะ ในส่วนของเขตน้ำจืดเนี่ย ถ้า
ค่ะ
มีส่วนของการจัดการแร่ธาตุในน้ำได้ ทั้งในส่วนการผสมกินหรือว่าการลงในน้ำเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถจัดการได้เนี่ย อัตราการปล่อยเนี่ยเราสามารถปล่อยได้มากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัวต่อไร่เลยนะคะ
อ๋อ แปลว่าถ้าลูกค้าเนี่ยค่ะ ไม่ได้ เราเนี่ย ทางบ่อเราเนี่ยไม่ได้ลงพวกแร่ธาตุอะไรให้เพียงพอ หรือในช่วงที่กุ้งเขามีการ
ต้องการอืม
ต้องการหรือลอกคราบปล่อยพร้อมกันเนี่ย มันทำให้เกิดการลอกนิ่ม ดังนั้นถ้าเราเรื่องของแร่ธาตุเราไม่พร้อมเนี่ย เราอาจจะต้องลดปัจจัย
ค่ะ
เอ๊ย ลด Biomass ที่จะปล่อยกุ้งใช่ไหมคะพี่แนน
ใช่ อันนี้มันก็จะไปสอดคล้องกับประเด็นเรื่องของการจัดการฟาร์มเนาะว่า โอเค เรารู้แล้ว capacity ของเราเนี่ยไม่ควรเกิน แสนห้า ต่อ หนึ่ง ไร่
ค่ะ
ทีเนี้ยเราจะเลี้ยงไปที่ประมาณสักไซซ์ เจ็ดสิบถึงหกสิบ ตัวเนี่ย มันก็จะเริ่มมีอาการการลอกนิ่มบ้างในบางเคสหรือบางรายที่ไม่มีการจัดการแร่ธาตุ
ใช่ค่ะตรงตามกับที่จุ๋มเจอเลยพี่แนน
การ การจัดการตอนนี้คือ หนึ่ง ถ้าจะไปต่อ หนึ่ง ก็คือจะต้อง add แร่ธาตุ
ค่ะ
หรือถ้าเราคิดว่าการ add แร่ธาตุเป็นการสิ้นเปลืองหรือเพิ่มต้นทุนการผลิตขึ้นไม่คุ้มทุนเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่ทำได้ก็คือการ partition ออก
อืม
เพื่อลดความหนาแน่นลง แล้วก็ให้กุ้งเนี่ยอยู่ได้สบายมากขึ้น แล้วก็สามารถ absorb แร่ธาตุจากน้ำเนี่ย
เข้าไปใช้ได้
ตามกำลังที่มีอยู่เนี่ยให้เอาไปใช้ได้ต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคถ้าอย่างนั้นก็คือปัจจัยที่หนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรื่องของความเค็มหรือกว่าแล้วก็ความหนาแน่นของกุ้งที่เราปล่อย
ใช่แล้วค่ะ
อืมแล้วนอก
แต่ แต่ประเด็นอีก สอง ประเด็นเนี้ย มันก็ยังมีประเด็นอื่น ๆ ที่ ที่นอกเหนือจากอันนี้ที่สามารถกระตุ้นการลอกนิ่มได้อีกนะคะ
ใช่ค่ะ อืมอย่างนี้ถ้าเกิดว่าในบ่อมีพวกเอ่อค่าออกซิเจนไม่เพียงพอหรือมีพวกของเสียแอมโมเนียไนไตรท์เข้ามาเนี่ยค่ะพี่แนน
อืม
มันเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการลอกนิ่มของกุ้งที่เราจะเจอไหมคะพี่แนน
เกี่ยวข้องค่ะ
เกี่ยวข้องยังไงคะ
เพราะว่าภาวะการขาดออกซิเจนเนี่ย มัน มันได้จากสาก หลายสาเหตุเนาะ หนึ่งก็คือ Biomass ของกุ้งในบ่อเราเนี่ยไปถึงจุดที่อิ่มตัว ก็คือจุดที่แน่นที่สุดแล้ว
ค่ะ
อัตราการ Metabolism ต่างๆของกุ้งเนี่ยมันต้องการออกซิเจนในการดำรงชีวิตใช่
ไปใช้เพิ่มขึ้น
และยิ่งโดยเฉพาะในกระบวนการการลอกคราบ
ค่ะ
และถ้าลอกคราบพร้อมๆกันหลายๆเปอร์เซ็นต์ในบ่อเนี่ย มันก็จะดึงค่าออกซิเจนเนี่ยฮวบฮาบในช่วงนั้น ซึ่งส่วนใหญ่กระบวนการพวกนี้จะเกิดขึ้นในตอนกลางคืน ซึ่งบางฟาร์มหรือบางบ่อเนี่ยไม่ได้มีการมอนิเตอร์ค่า ดี โอ หรือค่าออกซิเจนละลายน้ำเนี่ยไว้ตลอด
อืม
อืมซึ่งภาวะที่มันเป็นจุดเสี่ยงตรงนั้นน่ะเราอาจจะมองข้ามไปนะคะ ซึ่งพอภาวะที่กุ้งขาดออกซิเจนเนี่ยระยะเวลานึงเนี่ยนานๆสะสมไปเรื่อยๆหลายๆวันเนี่ยมันก็กระตุ้นให้ตัวกุ้งเองเนี่ย ครบรอบลอกคราบ แต่ไม่สามารถที่จะลอกคราบได้สำเร็จ
อืมหรือลอกคราบแล้วตายลอกคราบไม่ผ่าน
ใช่ใช่ค่ะ
อืมก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่จะเห็นบ่อยครั้งเลย แล้วก็จะเป็นปัจจัยที่ส่งผลเกี่ยวข้องกับตัวกุ้ง ทำให้ราคาของกุ้งเนี่ยไม่ดี ที่มันเกิดจากแผล เหงือกดำ หรือว่าแขนขากุด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมก็คือตัวของค่าของเสียแอมโมเนียไนไตรท์ที่ตกค้างในบ่อเนี่ยสูงเกินไป
อืม อืมแอมโมเนียไนไตรท์มันทำให้เกิดการลอกนิ่มได้ยังไงอะคะพี่แนน
ใช่ ตัวนี้ใช่ไหมคะ ถ้าใน เอ่อ เขตพื้นที่น้ำจืดอะ สิ่งที่เราจะต้องกังวลมากที่สุดเลยคือค่าของไนไตรท์ เพราะว่าในพื้นที่น้ำจืดเนี่ย ปริมาณคลอไรด์ในน้ำเนี่ยค่ะมันจะน้อย แล้วการที่ปริมาณคลอไรด์ในน้ำน้อยเนี่ยมันจะบล็อก
อืม
เอ่อ มันจะไม่มีอะไรช่วยบล็อกตัวไนไตรท์ให้เข้าสู่เลือดกุ้งได้ มันทำให้ความรุนแรงของไนไตรท์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวกุ้งในเขตพื้นที่น้ำจืดเนี่ยรุนแรงกว่าในเขตน้ำเค็ม
อืม ค่ะ
และในทางตรงกันข้ามคือถ้าในเขตพื้นที่น้ำเค็มมีปริมาณแอมโมเนียที่สูง
ค่ะ
ตรงเนี้ยก็จะมีผลตรงกันข้ามกัน ก็คือถ้าในพื้นที่ความเค็มสูงมีแอมโมเนียสูง อันเนี้ยจะมีผลต่อเลือดกุ้ง กระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นภายในตัวกุ้งเนี่ยได้มากกว่าค่าไนไตรท์
อื มอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง พอเท่าเท่าที่พี่แนนพูดมาเนี่ยจุ๋มก็ดูแล้วจะเข้าข่ายกับปัญหาที่จุ๋มเจออยู่
ค่ะ
อืมดีเลยถ้าอย่างนี้เนี่ยจุ๋มจะได้เอาไปไล่ลำดับไปคุยกับลูกค้าและจะได้ไปแนะนำลูกค้าถูกแต่ถ้าอย่างนี้ถ้าในเขตพี่แนนที่ความเค็มค่อนข้างสูงอะค่ะ
ค่ะ
เจอปัญหาลอกนิ่มเหมือนจุ๋มบ้างไหม
ส่วนใหญ่ในพื้นที่ความเค็มสูงเนี่ยถามว่าเจอไหม เจอแต่เจอน้อยกว่าพื้นที่น้ำจืด เนื่องจากว่าในพื้นที่ความเค็มสูงเนี่ยสัดส่วนแร่ธาตุอะตามธรรมชาติคือมันได้อยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
อยู่ที่การจัดการ manage biomass มากกว่า
อืม
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือที่จะเจอบ่อยๆในพื้นที่ความเค็มสูงก็คือจะเรื่องของค่าของเสียตกค้าง คือมีแอมโมเนียสูงไนไตรท์สูง มีอยู่เคสหนึ่งที่เป็นการเลี้ยงที่มีแอมโมเนียสูงเนี่ยค่ะ ที่ประมาณถึง สิบ พี พี เอ็ม เนี่ยต่อเนื่องนานเนี่ยประมาณ สอง อาทิตย์
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะก็จะมีกุ้งทยอยเนี่ยร่วง เป็นลอกนิ่มเนี่ยร่วงไม่หยุดเนี่ยค่ะออกมาเรื่อย
อืม
ๆ พอตรวจเชื้อตรวจโรค ตรวจไวรัสทุกอย่างก็คือไม่เจอ ไม่ ไม่ ไม่ได้มีปัญหาจาก เอ่อ สาเหตุเหล่านั้น
ค่ะ
แต่เรามาพบว่าค่าคุณภาพน้ำของค่าแอมโมเนียเนี่ยสูงต่อเนื่อง สอง อาทิตย์ค่ะ
อ๋อ ก็เลยเป็นผลเต็มๆตรงๆต่อการลอกคราบนิ่มที่เจอเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ จริงๆสาเหตุของการลอกนิ่มเนี่ยมันเชื่อมโยงสัมพันธ์กันไปทุกเกือบสาเหตุ
ทุกพารามิเตอร์ทุกปัจจัยของการเลี้ยงเลย
ใช่มันจะเชื่อมโยงไปถึงกัน ใช่ ทีเนี้ย
อืมใช่
เราต้องกลับมาย้อนดูว่า
ของเรามันมีตรงไหนที่ขาด
เอ่อ ใช่ค่ะ
ไปหรือตรงไหนที่มันเกินขึ้นมา
ใช่
เช่นแร่ธาตุบางตัวจุ๋มได้ยินมาว่ามันก็กระตุ้นต่อการลอกคราบบางทีกุ้งยังสะสมแร่ธาตุที่พร้อมจะในการสร้างเปลือกยังไม่ทันใช่ไหมคะ
ใช่ อย่างเช่น ตัวที่กระ กระตุ้นการลอกคราบให้เกิดการลอกคราบซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือการลอกคราบซ้อนจนกุ้งเนี่ยหมดพลังงานแล้วก็ตายไปเนี่ย ก็อย่างเช่นกลุ่มของแมกนีเซียม
อื ม จริง ๆ แมกนีเซียมเนี่ย ก็คือเป็นแร่ธาตุที่สำคัญที่ใช้ในการลอกคราบ แต่ถ้ามีเยอะเกินไป มันจะไปกระตุ้นการสลัดคราบออกใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม ถ้าอย่างงี้ปัจจัยหลัก ๆ ที่เราดูได้ตอนนี้ ก็คือ ความเค็ม ค่า ดี โอ ของเสียแอมโมเนียไนไตรท์ และปริมาณแร่ธาตุและ
และ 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 Biomass หรืออัตราการปล่อยที่เหมาะสมนั่นเอง
และ อ๋อ จะปล่อยก็ต้องดูเรื่องของ อ่าปริมาณแร่ธาตุของเรา
ความพร้อมปริมาณแร่ธาตุ ระดับความเค็ม
อื
ที่เราจะต้องคำนึง
ม
ถามว่าเราสามารถ challenge ได้ไหม ในส่วนของพื้นที่น้ำจืดทำได้ แต่เราต้องมีการ
ค่ะ
partial ออก
อืม
เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งของการ
พาช
การเจริญเติบโตที่
ค่ะ
แร่ธาตุมันไม่รองรับแล้วอะไรเงี้ย
อืม ต่อให้ในช่วงถ้าเกิดว่าเราลงแร่ธาตุไปเยอะ ๆ
ค่ะ
คิดว่าแร่ธาตุในน้ำตรวจค่าคุณภาพน้ำมาเนี่ย มีแร่ธาตุแคลเซียม แมกนีเซียม ค่าอัลคาไลน์เพียงพอที่เราคิดว่าเพียงพอแล้ว อะไรเงี้ยค่ะ แต่ยังเจอลอกนิ่มอยู่ บางทีก็อาจจะเกิดจากพวกของเสียหรือค่าออกซิเจน
ใช่ใช่
อีก มันมีทั้งปัจจัยที่เรา เราพยายาม control ปัจจัยนี้แล้ว แต่ก็ยังมีบางปัจจัยที่เรา control ไม่ได้หรือหลุดออกมา
ใช่
ซึ่งมันเป็นผลพ่วงกันหมดเลย ใช่ไหมคะพี่แนน
ใช่ค่ะ ดังนั้นในการแก้ปัญหาการลอกนิ่มเนี่ยก็คือ หนึ่ง เราต้องดู capacity การรองรับของเราว่าเราทำได้ที่เท่าไหร่ และไม่เกิดปัญหาที่ระดับการเลี้ยงเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่
ค่ะ อืม
กับอันที่สองคือพยายาม control สภาวะแวดล้อมให้นิ่ง ไม่เกิดการแกว่งของค่าใดค่าหนึ่ง ทยอยเติมปูน
อืม
ไม่ได้เติมแบบรวดเดียวพรวดพราดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ได้เลย ก็ต้องค่อย ๆ ปรับกันไปทีละค่าใช่ไหมคะ
ใช่
และให้ดู ก ให้เหมาะสมกับบ่อของเราแต่ละบ่อ เพราะแต่ละบ่อก็มีความพร้อมในการรองรับที่แตกต่างกัน
ใช่แล้ว
<chuckles> ได้เลยพี่แนน ต้องขอบคุณพี่แนนมาก ๆ เลยนะคะ
โอเค
<chuckles> วันนี้จุ๋มได้ข้อคิดเยอะเลยที่จะไปประยุกต์ใช้กับหน้างานของจุ๋มเอง
ใช่
อืม ถ้าอย่างงี้วันนี้เราสองคนฝาก
สาระดีๆ แล้วก็ทริคของการเลี้ยงกุ้งเพิ่มเติมในเรื่องของการแก้ปัญหาการลอกนิ่มให้กับทุกคนนะคะ เผื่อมีประโยชน์แล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้ในหน้างาน
ได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไป
ค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
กด Subscribe ให้กับช่อง VPG Channel ให้เราด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และถ้าเกิดท่านผู้ชมนะคะ มีเรื่องทริกดี ๆ เกี่ยวกับการเลี้ยงกุ้งหรือสัตว์น้ำ อยากให้เราไปจ้อกันเรื่องไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเนาะพี่แนน
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ